แอกตรงนี้ รู้จักแอกไหมครับ เป็นที่ใส่คอสำหรับ ควายนะครับไว้ไถนา ติ๊กเช็คหน่อยมันก็จะมี ไฮนะครับ เราก็จะเอาใบ ยูคามาเพื่อไล่ไฮนะครับ เดี๋ยวมันประตอดเรา ครับวันนี้จะพามารีวิวบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องครัวของผมนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูบ้านของเรานะครับ อันนี้ทางขึ้น อันนี้ทางขึ้นนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ เก็บ เท้ามากเลยนะครับ เวลาเหยียบเข้าไปแบบนี้มัน รู้สึกเก็บมากเลยนะครับ เราต้องโอ้ ต้องค่อยๆนะครับ ถือ ถ้าผมรวยนะครับ จะซื้อบันไดเลื่อนมาเลย นี่เป็นบ้านนะครับ อาจจะรกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนฝนตก เดี๋ยวเปิดไฟกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวบ้านของผมนะครับ ที่นอนผม ผมจะนอนตรงนี้นะครับ หรือในเต็นท์ก็ได้นะครับ นี่ก็จะมีเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับ ระบาย รูระบายอากาศด้วยนะครับ แบบมาตรฐานมากเลยนะครับ ฝั่งลมมันจะมาฝั่งนู้นนะครับทำให้บ้านเราเย็นได้นะครับ ส่วน ทางนี้เป็นลมหนาวครับ จะมาฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นี่เป็นราวผ้าของผมนะครับ ที่ ทำไว้นะครับ นี่เราจะมาดูกันนะครับว่า เขากำลังทำอะไรอยู่ครับ Hello everybody ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ เดี๋ยวขอเปิดไฟหน่อยครับ นอนยัง นี่นะครับ สองตัวนะครับ เดี๋ยว มาดู ก็จะมีไข่ด้วยนะครับ chicken อันนี้ chicken ทั้งสองตัว ส่วนนี้เป็นอะไรเนี่ย ไหปลาร้า โอ้ไหปลาร้านะครับ เดี๋ยว พาออกกันไปนะครับ รบกวนเขากำลัง กกไข่เหรอเขาเรียกกกไข่อยู่นะครับ บ้านผมเขาเรียกว่าซานนะครับ เขาอาจจะเรียกเหมือนกันนะครับ ซานเฮียน แต่ส่วนมากบันไดมันก็จะอยู่ตรง ข้างข้างข้างจะเป็นพักลงไปอีกนะครับ แต่ว่านี่เป็นซานสำหรับล้างถ้วยหรือล้างจานของคนอีสานนะครับ ส่วนตรงนี้เป็น เขาเรียก ตะเพิงตะพักขึ้นมาอีกครับ เป็นที่สำหรับเพื่อนๆหรืออะไร มาหรือเป็นงานอะไรเขาจะมาสังสรรค์กันบนชั้นนี้แหละครับ เป็นชั้นที่ ตะพักขึ้นมาอีก ส่วนชั้นนี้เขาเอาไว้เป็นสำหรับเป็น ชั้นห้องครัวนะครับ ก็จะมี มีแอกด้วยนะครับ แอกตรงนี้ รู้จักแอกไหมครับ เป็นที่ใส่คอสำหรับ ควายนะครับ ไว้ไถนา ครัวของคนอีสานนะครับ ส่วนมากเขาจะจุดไฟบนนี้แหละครับ แล้วก็ หุงข้าวหุงอะไรในสมัยแต่ก่อนนะครับ แต่สมัยนี้ไม่แล้วนะครับ เป็น อันนี้น่าจะเป็นที่ขาย ขายโรตีมั้งครับ หรืออะไรไม่รู้ใครรู้ ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ เขาน่าจะเอามาไว้ขายโรตีหรือขายเคฟอะไรเนี่ยนะ สักอย่างอะไรสักอย่างนะครับอากาศนะครับ เวลามายืนอยู่บนซานก็ โอ้โหฝนตกลงมา ดูนะครับ ทางนี้เล้าไก่ ทางนี้เป็นตูบน้อยนะครับ หรือ เขาเรียกว่าอะไรวะโรงนานะครับ ไว้เก็บอุปกรณ์การเกษตร นี่ ขึ้นมาบนพักที่รับรองแขกนะครับ ส่วนขึ้นมาเป็นพักอีกนะครับ มันจะมีพักแบบนี้นะครับ ดูดูนะครับนี่พักแรกนี่พักขึ้นมาอีก พักขึ้นมาที่สองอันนี้จะเป็นที่สำหรับนอนนะครับสำหรับนั่งสำหรับนอนนะครับ พัฒนาจากจากหญ้านะครับ แบบนี้แบบนี้เป็นไผ่หญ้าแบบนี้นะ ทั้งหมดเลยครับ เวลา ฤดูร้อนเขาก็จะมา ชอบมาอยู่ตรงนี้กันนะครับ ให้มันโคตรเย็นเลยครับ นี่มีมีเป็นฟาก อันนี้เป็นแป้นครับ แป้นเขาเรียกแป้น บันไดลงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนคืนเวลาจะนอนนะครับ เราก็จะเอา แบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ นี่ ทำแบบนี้นะครับ ไม่ให้อะไรขึ้นมาได้นะครับสัตว์ร้ายหรืออะไรสมัยตะกี้เขาว่า ผีกองก่อยจะขึ้นมาวะซ่านผีกองก่อยวะซ่าน หักข้อจิ้มเจียวนะมาลองเบิ่งครับ <laughs> นี่นะโอ้โห อ้าวเดี๋ยวพาลงไปนะครับ ดู บรรยากาศข้างล่างบ้างนะครับ โอ้ย ลืมไปนะครับอีกอย่างหนึ่ง ที่ขาดไม่ได้ ทุกหลังคาเรือนก็จะมี เขาเรียกว่า คือ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่าขื่อนะครับ ไว้เป็น ที่สำหรับเก็บอุปกรณ์นะครับ ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างกันครับ ตรงนี้ก็ สมัยแต่ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคอกคอกควายนะครับ คอกควายที่สำหรับไว้เลี้ยงควายนะครับควายก็อยู่อยู่ข้างล่างนะครับ แบบนี้ ยังมีมูลมูลของควายอยู่นะครับ ผมก็จะเอาไปทำเป็น แซนด์วิชอาหารปลาอยู่นะครับ ได้เบ็ดมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะพากันไปใส่ปลานะครับ วันไหนที่ว่างๆ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปตกปลานะครับ เขาจะพัฒนามาเป็นครัวข้างอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยมีป่านะครับ ถ้ามีป่าชาวบ้านเขาก็จะ เป็นสียันยานนะครับ นี่ที่เด็ดของเรานะครับ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของเราก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับ เป็นห้องเล็กๆนะครับ แล้วเวลาห้องน้ำก็แบบนี้ครับ แต่ว่าเวลาอาบน้ำเรา จะอาบตรงนี้นะครับ เป็น น้ำฝนที่ รินลงมานะครับ บรรยากาศดีนะครับ สบายเย็นๆ ตอนเช้าโอ้ตอนตอนเย็นๆนะครับ ไก่นะเดี๋ยว มีโครงการว่าจะเลี้ยงเป็ดเป็ดไข่นะครับ กับไก่ไข่ เดี๋ยวให้พี่น้องดู เล้าของไก่ โอ้โห นี่นะครับ พี่น้องครับ โอ้โห ดูดิครับ ไก่ไฮโซมีบันไดขึ้นด้วยนะครับ เป็นชั้นสองนะครับ อันนี้ชั้นล่างนะครับ สำหรับที่อยู่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวอีกสักหน่อยมันก็จะมี ไฮนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาใบ ยูคามาเพื่อเพื่อมาไล่ไฮนะครับ เดี๋ยวมันประตอดเรา นี่ตรงนั้นเป็นป่า ป่าข่านะครับ บาดาลนะครับ น้ำบาดาล แต่ก่อนก็มาอาบน้ำตรงนี้ครับ แต่ว่า อันนี้มัน น้ำมันไม่ขึ้นแล้วนะครับ น้ำมันเบิด ภาครวมของบ้านเรา โคตรสวยเลยครับ โอ้โห ดูดิครับ